เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง จำเอาไว้ให้ดีหากคิดจะโจมตีเมื่อไหร่ให้ทำลายจุนเสี่ยวเหยาเป็นคนสุดท้ายและจัดการคนอื่นๆก่อนเป้าหมายของเจ้าคือยึดกระบี่ราชวงศ์จากมือหยางผานแล้วค่อยต่อสู้กับจุนเสี่ยวเหยาอย่างเปิดเผย เจ้าเป็นใครกันนะ เจ้าไม่คิดจะจำข้าได้เลยจริงๆอย่างนั้นหรือ แต่ก็จริงคนที่เกิดมาในตระกูลใหญ่โตอย่างเจ้าจะมาสนใจคนธรรมดาอย่างข้าได้ยังไง ข้าคือเสี่ยวเฉินแห่งอาณาจักรมังกรฟ้าโบราณ ข้าคือผีร้ายที่คลานออกมาจากนรกเพื่อล้างแค้นเจ้าเป็นเจ้านี่เอง อาณาจักรมังกรฟ้าโบราณไม่ใช่รังมังกรโบราณงั้นหรอ อาณาจักรมังกรฟ้าโบราณคือฝ่ายไหนกันนะข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเหมือนว่าไม่นานมานี้ถูกบุตรศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลจุนทำลายเอานะ นี่มันศัตรูที่มีความแค้นกันอย่างลึกซึ้งนี่นา ตั้งสติหน่อยไม่ใช่โจมตีอย่างไร้เป้าหมายแต่เป็นการรวมใจกระบี่และฟันอย่างสะอาดบริสุทธิ์สินะเจ้าช่างแข็งแกร่งกว่าหยางผานจริงๆ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่แข็งกระด้างเกินไปเป็นเพราะว่ากระบี่เล่นนั้นยังไม่ยอมรับเจ้าใช่ไหม แบบนี้เจ้าแก้แค้นไม่ได้แน่ เจ้ายังหยิ่งยโสเช่นเคยเลยนะเจ้าคิดว่า ข้าจะ มาแก้แค้นเจ้าโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยอย่างนั้นหรือ วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า น่าสนใจดีนี่ ไม่รู้ว่าเจ้าฝึกวิชามังกรนั้นมาจากที่ไหนแต่เจ้าก็ทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บจริงๆ เพื่อแสดงความเคารพข้าจะให้เจ้าได้เห็นสิ่งดีๆ เกาะมังกรโบราณแห่งสวรรค์ชั้นฟ้า นี่เจ้า ขนกระดูกมังกรที่เก็บไว้ในความลับสูงสุดของเทพแห่งวายุตกอยู่ในมือของเจ้าจริงๆสินะก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะว่านั่นน่ะชัดเจนว่าเป็นของขวัญมิตรภาพจากธิดามังกรผู้ใจดี ถ้ามังกรปิดตายเทพมังกรที่แท้จริง เทพอิทธิฤทธิ์มังกรฟ้าครองสวรรค์ พลังวิญญาณของข้าสู้เขาไม่ได้เลยกระบี่วิญญาณจักรพรรดิผาน คนที่ข้าใช้ท่านี้ครั้งก่อน มังกรสังหารแห่งรังมังกรโบราณ หวังว่าเจ้าจะทนรับมันไหวนะ กระดูกสูงสุดห้วงวิญญาณที่สอง ฝ่ามือจากสวรรค์ โหพระเจ้าพลังนี้มัน มันเหมือนเป็นโทษทันจากสวรรค์เลย ไม่ดีแน่นี่คือท่าระดับสูงสุดเซียวเฉินรีบถอยออกมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้แม้ว่าเจ้าจะมีกระบี่จักรพรรดิผันช่วยไว้มันก็กันท่านี้ไม่ได้ เจ้าคิดจะทำอะไรนะเจ้าอยากตายอย่างนั้นหรือข้าต้องชนะ ไม่งั้นก็ตายเท่านั้น เซียวเฉินถูกโจมตีตรงๆด้วยท่านั้นแต่ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อีกงั้นเหรอ แย่ละสิทำไมเขาถึงไม่หลบล่ะ เคล็ดวิชากระบี่จักรพรรดิโบราณ มีคนใจดีที่ไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนกำลังไปซื้อของฝากท้องถิ่นอยู่ข้างนอกงานเลี้ยงณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับจบลงไปเรียบร้อยกับตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าอือหือ สัปดาห์ก่อนงดนะครับก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยสัปดาห์ก่อนเขางดเพราะว่าคนเขียนป่วยนะครับก็เลยเพิ่งมาสัปดาห์นี้นะครับผมไม่ได้ลืมทำหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับยังไงไว้ติดตามกันอีกทีครับสวัสดีครับ